สวัสดีค่ะ สวัสดีในเช้าของวันเสาร์ที่แสนดี แสนสดใส แสนร่าเริง วันนี้เราก็เหลาก้านมะพร้าวเสร็จแล้ว แล้วก็เต้นเรียบร้อย งานของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้แล้วก็มาถ่ายคลิปข้างน้องหมาของเราที่ชื่อตัวเล็กนะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายหน้าบ้าน เพราะว่าเราก็ไปอาบน้ำรอบสอง แล้วก็เตรียมตัวจะไปนอนดูหนังฟังเพลงสบายๆแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานหนักมาแล้ว แล้วเราก็รู้สึก <sighs> เหนื่อยจังเลย ก็อยากจะพักผ่อน เมื่อคืนแบบเป็นไรไม่รู้ ตื่นเต้นทั้งคืน ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กทั้งคืน สุดท้ายก็นอนไม่หลับ เกือบเที่ยงคืนน่ะ กว่าจะหลับ แม่ชวนกินข้าวแล้ว อาบน้ำก็แล้ว อะไรก็แล้ว ก็ยังไม่ง่วง สุดท้ายก็ผล็อยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็ผูกผมน่ารักน่ารักนี่นี่ จงจริงจงจริง <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มารายงานเพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย